สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ กับครัวพ่ออันปันซอยจุ๊อีกแล้วมื้อนี้มาแต่ตลาด ซอยจุ๊อีกแล้ว ซื้อผักเบิดเป็นร้อย <laughs> ได้ส่ำนี้แหละครับ อันนี้โลหนึ่ง 270 ซอยจุ๊ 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 ซอยจุ๊กับอ่อมกับลาบ ปาดเงี้ยนเจ้าของ
มันเหม็น
ซอยจุ๊ หมดสดปานไหนปะเนี่ย บ่ประทับใจปานไหนวะ
มันซื้อได้ผู้ชาย
ไม่ประทับใจเท่าไหร่ บ่มีดวงเขาจักดวง
ย่างเสีย
เอาซุมติดมันนี่ไปออก ร้อน ดีครับ ดี แก้มือใหม่ เมื่อไหร่บ่ประทับใจปานใด ชูรส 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 ลงไป ปลา คั่ว ข้าวคั่ว นี่ไง ไม่หอมว่ะ โอ้ย โดดหม้อนี่ หัวหอมแน่ จวด แดงใหม่ๆ เนี่ย อะไรกัน ครับ เบิด สุกก็มานั่นเนี่ย แซ่บ อันนี้แช่เลือดไว้ครับ ให้มันเข้ากัน อันนี้พวกติดมันนี่ก็เอาออก เอาไปไว้อ่อม ไปเลย ติดมันไปอ่อมมันแซ่บ ติดมัน แต่เนื้อแดงๆ นี่ แซ่บ พ่อครัวกินก่อนข้างเคียง
มีสี่ตัว
แล้วนี่ครับบัดนี้แล้วนี่ครับ เหลือแต่ปรุงบัดนี้ เหลือแต่ปรุง ปรุงลาบ อันนี้ก็ซอยไปเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ไว้จุ อันนี้น้ำจิ้มจุ อันนี้จะลาบ อันนี้ผักก็หั่นไปเรียบร้อยแล้ว แล้วถ้าเบิ่งครับ ตอน ลาบ ถ้าตอนนี้ก็ จุ จุ จุครับ จุ แซ่บ มา ลาบนะครับ บัดนี้ลาบ ลาบ ลาบ อันนี้เลือดที่เฮาแช่ไว้นะ เหตุผลที่แช่ไว้คือว่า ให้มันสด ให้มันเข้ากัน ให้มันเป็นตากิน ถ้าบ่มีเลือดมันเป็นแห้งๆ มันสิเป็นบ่แซ่บ ครับ ผักนี่ก็มีหอมแดง ผักบัว ผักชีฝรั่ง หอมเปรย์ อันเดียวกันเนาะ ใบมะกรูด สาระแหน่ครับ สาระแหน่ ไม้มิ้น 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 ใส่ลงไป อันนี้รสดี เอ้ย บ่แม่น
หัวอยู่
อันนี้ชูรสครับ ชูรส ชูรส ชูรสใส่จักหน่อย อย่าไปใส่หลาย ให้มักหลายก็ใส่หลายๆ พ่ออันปันมักหน่อยๆ 5 บาท ปกติก็เฮ็ด 5 บาท 5 บาท <laughs> เฮ็ดของแต่ละเทื่อได้ 5 บาท อันนี้เกลือนะครับ เกลือ เกลือ เกลือนี่เฮาใส่ไป เพิ่มความเค็มนิดๆ ถ้าใส่น้ำปลาหลายมันเป็นน้ำ มันจะเป็นจงลงเจงเลง ผู้เฒ่าเพิ่นพาว่า บีครับ บี มันขมๆ ใส่บ่ขมส่ำบีบ้านเฮาดอก ใส่หลายๆ โลด เกลือ รส ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว คั่วไว้แต่ พ.ศ. 2019 อ๋อ ใส่จักหน่อย ใส่หลาย ว่านๆ ไป พริกครับ พริก ตอบ พริก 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 พริกบ่เผ็ด อ่ะ คนบาดนี้ คน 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 คนใส่หม้อ คนหลายๆ เฮ็ดยามใดเบิดยามนั้น บ่แซ่บ มาขี้ใส่ปากพ่ออันปันโลด <laughs> สูตรพ่ออันปันนี่นะ บ่แซ่บ มาขี้ใส่ปากพ่ออันปันโลดเด้อ ไปลองเฮ็ดเบิ่ง ลองเฮ็ดเบิ่ง ลองเฮ็ดเบิ่ง ขั้นตอนบ่หลายดอก อ่ะ ชิม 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 แซ่บ บ่แซ่บมาขี้ใส่ปากพ่ออันปันโลด ลองเบิ่ง
พี่จะกินแกงหน่อไม้ไว้เดี๋ยวไปหาล้างน้ำงาน